สวัสดีครับ พวกเรา FireFighter Alert นะครับ FireFighter Alert ก็คืออุปกรณ์ติดตามและบอกตำแหน่งนักผจญเพลิงภายในอาคารแบบ Real-Time นะครับ ซึ่งเราเกิดมาจากปัญหานี้ครับ ท่านคงเคยได้ยินข่าวไฟไหม้ที่หมู่บ้านกฤษดานครเขตทวีวัฒนาใช่ไหมครับ และในเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็ได้เกิดโศกนาฏกรรมนะครับ มีผู้เสียชีวิตภายในบ้านนะครับ และนอกจากนั้นนะครับส่งผลให้นักดับเพลิงนะครับที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับเสียชีวิตอีก 3 ศพนะครับ และอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็คือเหตุการณ์ไฟไหม้ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ปีพุทธศักราช 2559 นะครับ ในเหตุการณ์นั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิต 10 ศพนะครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีทีมอาสากู้ภัยหรือนักผจญเพลิงนะครับเสียชีวิตในเหตุการณ์นั้นด้วยนะครับ และสาเหตุหลักๆที่ทำให้ทีมนักผจญเพลิงนะครับเสียชีวิตนะครับก็คือทีมนักผจญเพลิงนะครับได้เกิดการพลัดหลงนะครับและไม่สามารถที่จะติดตามทีมไปได้ เนื่องจากทัศนวิสัยแย่เนื่องจากควันไฟนะครับ โดยที่นักผจญเพลิงพลัดหลงกับทีมและหมดสติไปนะครับ ก็จะทำให้เกิดความล่าช้าในการค้นหาผู้รอดชีวิตครับ ปริมาณออกซิเจนของเขาก็จะลดลงครับสูญเสียโอกาสในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปนะครับ เกิดความล่าช้าในการนำส่งโรงพยาบาลครับ และสุดท้ายนะครับส่งผลให้โอกาสรอดชีวิตของเขาลดน้อยลง โดยข้อมูลอัคคีภัยประเทศไทยปี 2532 ถึง 2510 แสดงว่าแนวโน้มของการเกิดอัคคีภัยก็ยังเพิ่มสูงขึ้นตามในสี่เหลี่ยมที่วงไว้นะครับ และโดยเฉลี่ยนะครับ 30 ปีที่ผ่านมามีเหตุการณ์เพลิงไหม้นะครับเกิดขึ้นประมาณ 58,000 ครั้ง โดยเฉลี่ยเกิดขึ้นปีละ 2,000 ครั้ง ซึ่งหมายความว่าแต่ละวันจะมีเหตุเพลิงไหม้ถึง 56 พื้นที่นะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่มากนะครับ แล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว เราจึงได้ลงพื้นที่ไปหาชมรมอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยฐานดึงส่วนนะครับ จังหวัดนนทบุรี ได้ไปทำการสัมภาษณ์นะครับ สอบถามนะครับ แล้วก็สังเกตการทำงานของพี่ๆเขานะครับ จนเราตกผลึกมาเป็น FireFighter Alert Box นะครับ ก็คือกล่องนะครับที่สามารถแสดงแผนผังภายในอาคารนะครับจากการเคลื่อนที่ของนักผจญเพลิงได้นะครับ กล่องเนี่ยสามารถทนอุณหภูมิสูงและสามารถป้องกันน้ำได้ สามารถแสดงตำแหน่งแบบ Real-Time ได้นะสามารถทำให้ทราบข้อมูลที่จำเป็นในการมีชีวิตอยู่ของนักผจญเพลิงครับ เช่นปริมาณออกซิเจนนะครับหรือสัญญาณชีพ โดยที่ตัว prototype ของเรานะครับในส่วนสีส้มเนี่ยก็จะเป็นตัวกล่องอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็จะมีสวิตช์ Emergency นะครับสามารถกดเมื่อต้องการขอความช่วยเหลือได้นะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์วัดออกซิเจนในเลือดนะครับ แล้วก็วัด heart rate ได้นะครับ แล้วก็จะมี IMU sensor ที่สามารถวัดการเคลื่อนที่ของนักผจญเพลิงได้นะครับ และยังมี Oxygen Pressure Sensor นะครับที่สามารถวัดปริมาณออกซิเจนที่นักดับเพลิงมีอยู่ได้นะครับ และระบบนะครับก็จะส่งข้อมูลผ่านทางคลื่นวิทยุความถี่ต่ำที่มีอำนาจทะลุทะลวงสูงนะครับ มายังศูนย์ command นะครับ ศูนย์ command ก็จะรับข้อมูลนะครับ แล้วก็เข้าตัวโปรแกรมนะครับ ประมวลผลนะครับ เป็นเส้นทางการเคลื่อนที่ของทีมผจญเพลิงนะครับ และเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่นักผจญเพลิงเนี่ยเกิดการพลัดหลงเกิดขึ้นนะครับ command นะครับก็จะสั่งให้หัวหน้าทีมนะครับรีบกลับไปทำการค้นหาช่วยเหลือนักผจญเพลิงที่พลัดหลงได้ครับทำให้สามารถช่วยเหลือนักผจญเพลิงที่พลัดหลงได้อย่างทันท่วงที และเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตให้นักผจญเพลิงได้ครับ โดย cost structure เราก็มีค่าพัฒนาฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นะครับ ค่าดูแลระบบนะครับ แล้วก็ขนาด Market Size ของเรานะครับ TAM ของเราเนี่ยก็จะมีจำนวนกู้ภัยทั่วประเทศไทยนะครับจำนวน 57,873 คนนะครับ แล้วก็เราจะโฟกัสย่อยลงมานะครับที่ในกรุงเทพมหานครนะครับจำนวน 53,108 คนครับ SOM ของเรานะครับ เราจะขอแค่ 15%นะครับของอาสากู้ภัยในกรุงเทพนะครับ ทั้งหมดจำนวน 7,967 คนนะครับ เราจะขายอุปกรณ์ในราคา 3,500 บาทนะครับ เราก็จะได้เงินทั้งหมด 27,881,700 บาท ส่วน channel ของเรานะครับ ก็จะมีทางด้าน onsite นะครับ เราจะลงพื้นที่ไปแนะนำพี่อพปรนะครับ พี่อาสากู้ภัยนะครับ จุดต่างๆ ภายในกรุงเทพนะครับ แล้วก็ส่วนออนไลน์นะครับ ก็จะมีทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ทางเว็บไซต์ของเราครับ ส่วน Key Metric นะครับ เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะขายอุปกรณ์นะครับให้ได้ 50 ตัวต่อ 1 เดือนครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นทุกๆ เดือนนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะเจอจุดคุ้มทุนที่เดือนที่ 4 นะครับทำให้เรานะครับวางแผนในเฟสแรกนะครับ ว่าเราจะขายอุปกรณ์ทั้งหมด 450 ชิ้นภายใน 12 เดือนนะครับ ซึ่งเราจะได้เงินมาทั้งหมด 1.75 ล้านบาทนะครับ ลบ cost ที่เราต้องลงทุนไปอีก 1.12 ล้านนะครับทำให้เราได้กำไรทั้งหมด 0.45 ล้านบาทนะครับ หรือประมาณ 450,000 บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็เฟส2นะครับ เป็นเฟสที่เราจะเน้นการขายให้มากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะมาชดเชยค่า development ในส่วนแรกนะครับ ที่เราขาดทุนไป และ partner ของเรานะครับ ก็มีศูนย์กู้ชีพนเรนทรโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ แล้วก็มีพี่อาสากู้ภัยนะครับ แยกติวานนท์นะครับ จังหวัดนนทบุรี และนอกจากนั้นนะครับ ก็มีพี่ชมรมอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยฐานริมสวนจังหวัดนนทบุรีครับ และนี่คือทีมของเรานะครับ เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชลการวงกอทรัพย์นะครับ มาเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของเรานะครับ แล้วเราก็มีนายโอภาสโกพันธ์นะครับ เป็น CEO and Programmer นะครับ แล้วก็มีนายณัฐพงษ์แซ่อื้อนะครับ เป็น Product Design แล้วก็มีนายชนาทิพย์จงสุขสันติกุลนะครับ เป็น Marketing ของเรานะครับ สุดท้ายครับ Quick Alert Quick Rescue ครับ จากพวกเรา Firefighter Alert ครับ ขอบคุณครับ